ราศีที่มีบริวารดีนะคะอันดับ3นะคะราศีพฤษภค่ะพฤษภเนี่ยได้ไพ่ราชาถือดาบดวงของเขาเนี่ยเป็นสูงสุดและเป็นราชาเขาบอกว่าถ้ามีบริวารเยอะมันก็เป็นแขนเป็นขาให้เราได้แต่ส่วนใหญ่แล้วน้องเขามีบริวารที่ เขาต้อง อุ้มด้วย <laughs> ต้องอุ้มต้องดูแลต้องแบบโอ้มีเพื่อนแล้วปวดหัวอะไรเงี้ยก็ต้องดูแลเพื่อนด้วยนะคะมีบริวารเยอะมีบริวารดีแล้วก็เป็นอันดับที่ดีมากๆราศีต่อมาค่ะให้แก่ราศีธนูนะคะราศีธนูก็เป็นไพ่ราชาถือถ้วยจิตใจดีขี้สงสารขี้ใจอ่อน เพราะราศีธนูเลือกเยอะมากๆก็คือถ้าจะเป็นเพื่อนเขาได้เนี่ยเขาคือคัดแล้วอะคัดเหลือคนเดียวเหลือครึ่งคนอะไรอย่างเงี้ย ถ้าราศีธนูเลือกเป็นบริวารแล้วนั่นคือเป็นบริวารที่ดีนะคะเป็นไพ่ราชาถือถ้วยเนาะเป็นราชาถ้วยถือว่าเป็นอันดับ2นะคะที่มีบริวารที่ดีราศีที่มีบริวารที่มากที่สุดแล้วก็ดีมากๆเนี่ย ไม่น่าเชื่อว่าเป็นราศีกุมนะคะคนเกิดราศีกุมส่วนใหญ่จะเป็นโค้ชเป็นครูสอนคน อันนี้เนี่ยได้ไพ่10เหรียญนะคะในรูปเนี่ยก็จะมีคนแก่มีเขาเรียกว่าอะไรเป็นเพื่อนซี้ต่างวัยสามารถคบได้ทุกเพศทุกวัยแล้วก็เป็นคล้ายๆกับราศีพฤษภก็คือมีเพื่อนเยอะมีเพื่อนเยอะมาก มีเพื่อนเยอะเหนื่อยด้วยแล้วก็ดีด้วยนะคะเป็นแขนเป็นขาและก็เป็นความปวดหัวได้เช่นกันแต่ก็อยู่อันดับหนึ่งค่ะราศีกุมมีเพื่อนดีมีบริวารดีนะคะราศีที่มีบริวารทำให้ปวดหัวจุกๆอันดับ3ค่ะอันดับ3ราศีกรกฎค่ะราศีกรกฎได้ไพ่3ถ้วยล้ม2ถ้วยตั้งนะคะคนเกิดราศีกรกฎเนี่ยความหมายคือ มีเพื่อนบางคนลองดูนะใครเกิดกรกฎ เราบล็อกไปบ้าง <laughs> ก็คือเราขี้เกียจคุยแล้วเราบล็อกมันดีกว่านี่คือทางออกที่ดีที่สุดนะคะ ใครเกิดราศีกรกฎก็มี3คนนะคะหรือมากกว่านั้นที่เราแบบรำคาญอะค่ะราศีกรกฎใจเด็ดอยู่นะ อันนี้ก็เป็นมีบริวารเยอะมากก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะราศีกรกฎราศีต่อมานะคะราศีเมษค่ะนี่ราศีเมษได้ไพ่เดอะมูนนะคะก็จะมีความคาดหวังมีความจริงใจแล้วก็เหมือนเวลาเราให้ใจไปแล้วมันไม่ได้กลับมาเหมือนราศีมีนนะคะเมษกับมีนจะมีความคล้ายกันคือจะจริงใจกับกัลยาณมิตรจริงใจกับเพื่อนแต่มันเหมือนว่าราศีที่คาดหวังกับเพื่อนก็เลยมีบริวารไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ราศีที่ให้ใจเพื่อนเต็มร้อยแต่เพื่อนนี่อย่างเฮียเลยก็คือราศีเมถุนค่ะ ใครเกิดราศีเมถุนน่ะมักโดนเพื่อนยุมึงเลิกเลยมันเฮียมากมันไม่ดีมากอย่างงู้นอย่างนี้ มันเฮียนะคะเมื่อกี้พูดว่าเฮียนะคะ ไม่ได้พูดไม่พูดไม่ดีนะคะ ก็นี่แหละค่ะเมถุนมักจะโดนเพื่อนยุแยงตะแคงรั่ว ยืมเงินเอ่ยอะไรเอ่ยนี่แหละค่ะ เมถุนนะคะถ้าเกิดว่าเพื่อนเฮียอย่างที่เราเจอกันน่ะบล็อกไปเลยไม่ต้องไปง้อแต่ถ้าเราอยากจะให้มีกัลยาณมิตรมีเพื่อนดีๆเข้ามาเขาเรียกว่าศีลเสมอเราจะได้เจอกันเนี่ย เขาบอกให้เราไปถวายตุ๊กตานางรำช้างม้าบริวารให้กับส่วนกลางหมู่บ้านหรือ ถ้าเราไม่มีส่วนกลางหมู่บ้านเราก็ถวายหนูมุสิกะให้กับวัดแขกก็ได้คู่ละ49คู่ละเท่าไหร่ก็ได้เราก็ถวายไปเลย1คู่หรือมันจะมีตรงห้วยขวางก็มีเนาะที่เป็นถวายหนูบริวารอันนั้นก็จะเสริมในเรื่องของเพื่อนบริวารนะคะ อีกหนึ่งทางถ้าใครไม่นับถือใดๆเลยทางง่ายๆดีที่สุดก็คือการให้โดยที่เราไม่ได้หวังผลอะไรให้ตุ๊กตาให้ขนมให้ของกินให้กับเด็กหน้าหมู่บ้านหรือยามหรืออะไรคือให้เลยเราจะได้เจอคนที่มีน้ำใสใจจริงเข้ามาเป็นกัลยาณมิตรสิ่งสำคัญคือคุณต้องจริงใจก่อนนะจริงใจกับเพื่อนถ้าเราแบบเล่ห์เหลี่ยมกับเพื่อนยังไงก็จะเจอเพื่อนเล่ห์เหลี่ยมเนี่ยอยู่รอบๆอยู่ดี